อ่ะลืมบอกเพลงเมื่อกี้ก็อยู่ในหมวด Kacha ป๊อป ข้างๆบอกเอาเหรอ นี่ซื้อบัตรมาแซวเราอย่างเดียวเลยใช่ไหม ได้นะครับตอนนี้เรากำลังจำแนกอยู่ว่าเราจะเล่นกับกลุ่มไหนหนักกลุ่มไหนเบานะ กลุ่มไหนดูเราอย่างเรียบร้อยเราก็จะ เราก็จะเข้าไปหาอย่างเรียบร้อยอย่างกลุ่มนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันได้ได้ได้ ข้างบน ครั้งที่แล้วเราก็ขึ้นไปใช่ไหม มาหรือเปล่า ครั้งที่แล้วไม่ได้มาก็ขอบอกเลยว่าครั้งที่แล้วเราเดินขึ้นไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็จะเดินขึ้นไปแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา อ้าวตรงนั้นด้วยเดี๋ยวเดินไป เพลงต่อไปครับ อยากร้องเฉยๆเพราะเห็น เห็นน้องเอาไปร้อง เห็นน้องเอาไปร้องร้องสองรอบแล้วด้วยมาจากน้องสองคนเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะร้องบ้าง พอเพลงขึ้นปั๊บทุกคนอ๋ออีกแล้ว แล้วใครอ๋อ Kacha จะจำได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูว่า เดี๋ยวก็คอยดูว่าทำไมถึงจำได้ พี่มาเพลงจับเท็จ เงียบกริบเลย เป็นอะไรก็ไม่รู้ใครว่าเราต้องชูกันอีกทุกคนเลย แค่เจอใครก็อยากปิ๊งเอาจริงอะถอยมาจาก ทั้งที่โลกจะ เวอร์ไป ได้แต่เอิ้งจริงๆพอเธอหน้าจริงจังข้าเป็นใครบางครั้งพูดไม่ไหว ชัดเจนอ่ะเธอมันโดนที่สุดแล้วแต่ว่าใจมันเบาอยู่ดี อ๋ออ๋อย ใจก็เราไม่ตีสีจะไปสู้กับเขายังไง นานนานทั้งที่โลกเธอจนอ่อนจะว่าไป แต่แต่เอิ้งจริงๆหากเธอนั้นมีใจช่วยอะไรสักอย่างได้ไหม มา จีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันน่ารอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันรอเธอผ่านไป อยากจะเดินไปบอกรักแค่จิ้งจกมาทักยังกลัว ปล่อยมันเป็นไปอย่างนี้ต้องกินแพ้วกระป๋องชั กลัว อายทั้งที่หลงสุขสนออกคือเวอร์ไป แต่แต่อึ้งจริงๆหากเธอนั้นมีใจช่วยอะไรสักอย่าง ได้ไหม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  อยากให้ช่วยมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันน่ารอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันขอเธอ ใจแล้ว ไม่ใช่คนที่ดูดีไม่ได้มีอะไรเพียงเพราะเชียร์นั้นเท่าไหนไม่เลยไม่มั่นใจ ขอนะเธอยังมองผ่านฉันคนธรรมดาอย่างฉันสักครั้ง ได้ไหม พร้อมกันว่าอยากให้ช่วยมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันน่ารอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบ มาจีบมาจีบฉันที ฉันท้าสักวันจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันน่ารอนานแล้วจีบมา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 จีบ ฉันรอสักวัน อะไรกัน ชัดเจนขนาดนี้ อย่ามาบอกเราเลยว่าไม่ได้ดู